ผีตายโหง หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำสายหนึ่ง มีทางโค้งดินแดงที่ชาวบ้านต่างไม่อยากผ่านในยามค่ำคืน เพราะตรงนั้นเคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ รถโดยสารเสียหลักตกแม่น้ำ ผู้โดยสารตายทั้งคัน ชาวบ้านเรียกกันว่า ผีตายโหงท่าน้ำ ในคืนเดือนมืด บางคนเดินผ่าน จะได้ยินเสียงเรียกเบาๆลอยมาตามลม ช่วยด้วย หนูหนาว หนูหายใจไม่ออก แต่พอหันไปดูกลับไม่เห็นใคร นอกจากผิวน้ำที่นิ่งสนิท จนกระทั่งค่ำวันหนึ่ง ต้นชายหนุ่มต่างถิ่น ขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากงานเลี้ยง เขาไม่เชื่อเรื่องผี และตั้งใจจะขับผ่านตรงท่าน้ำเพื่อท้าทายโชคชะตา เสียงจักรยานยนต์คำรามก้องกลางคืน แต่แล้ว ต้นก็รู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆข้างหู และเสียงหญิงสาวแผ่วเบา ช่วยด้วย พาหนูขึ้นจากน้ำที่ ต้นหันไป เห็นร่างหญิงสาวผมยาวเปียกโชก ยืนโบกมืออยู่ข้างถนน ตาแดงกล่ำเหมือนร้องไห้ เขาเบรกกระทันหัน หัวใจเต้นแรง ก่อนจะรู้สึกว่ามีใครกระโดดขึ้นซ้อนท้าย น้ำเย็นเฉียบไหลซึมมาตามแผ่นหลัง เขาเร่งเครื่องเต็มที่ ขับไม่กล้าหันหลังกลับมอง จนถึงหมู่บ้านใกล้ๆที่มีไฟสว่าง ร่างเบื้องหลังก็หายไป แต่เบาะซ้อนท้ายกลับชุ่มน้ำเย็น เหมือนเพิ่งขึ้นจากแม่น้ำจริงๆ
หลังจากคืนนั้น ต้นก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เขาฝันซ้ำๆทุกคืนว่าจมน้ำอยู่กลางแม่น้ำมืดสนิท มือเย็นเยียบวาดหมายคว้าขาเขาไว้ แล้วมีเสียงหญิงสาวกระซิบใกล้หู อย่าทิ้งหนู หนูยังไม่อยากตาย เขาตกใจตื่นกลางดึกทุกคืน เหงื่อชุ่มกาย ทั้งที่อากาศเย็นสบาย แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกยิ่งกว่า คือทุกเช้าเมื่อเขาตื่นขึ้นมา ปลายเท้าของเขาเปียกน้ำ เหมือนเพิ่งจุ่มลงไปในแม่น้ำจริงๆ วันหนึ่งต้นเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างหน้าซีดและเตือนว่า เอ็งไปเหยียบเขตผีตายโหงเข้าแล้วละไอ้หนุ่ม ผีแบบนี้มันตายรวดเร็ว ไม่ทันตั้งตัว วิญญาณเลยแรงนัก ไม่ไปเกิดง่ายๆ
แต่ต้นกลับหัวเราะไม่เชื่อ คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ ทว่าตั้งแต่วันนั้นเขาเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเปียกๆ เดินตามหลังเวลาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แฉะ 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 แม้จะหันไปกี่ครั้งก็ไม่มีใคร แต่เสียงก็ยังดังอยู่ใกล้ๆ กระอั้นคืนหนึ่ง ขณะต้นกำลังล้างหน้าที่ก๊อกน้ำหลังบ้าน เขาเงยหน้ามองกระจกเงาเก่าๆที่แขวนไว้ แทนที่จะเห็นแค่เงาของตัวเอง กลับเห็นหญิงสาวผมยาวเปียกชุ่ม ยืนอยู่ข้างหลัง จ้องมองเขาด้วยแววตาแดงก่ำ น้ำไหลอาบแก้มไม่หยุด เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ช่วย หนู ด้วย ต้นสะดุ้งหันหลังกลับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย หลังจากเห็นเงาในกระจก ต้นเริ่มหวาดผวา เขาไม่กล้าอยู่คนเดียว แต่ทุกครั้งที่มีคนอยู่ด้วย กลับไม่มีใครเห็นหรือได้ยินสิ่งที่เขาพบเจอ ราวกับผีตนนั้น เลือกจะปรากฏให้เขาเห็นเพียงผู้เดียว หลายคืนต่อมา ขณะต้นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้อง เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น ก๊อก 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 เขาคิดว่าเป็นเพื่อนบ้าน จึงลุกไปเปิดประตู แต่สิ่งที่เห็นคือ หญิงสาวร่างเปียกปอน ยืนก้มหน้าอยู่ตรงนั้น ผมยาวปกคลุมใบหน้า น้ำหยดลงพื้นทีละแมะแมะ จนเกิดเป็นรอยเปียกยาวเข้ามาในห้อง ต้นตกใจเผลอถอยหลัง ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้า ทำไมไม่ช่วยหนูตอนนั้น ทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับพรึบ มืดสนิท เหลือเพียงเสียงลมหายใจเย็นเฉียบที่ดังอยู่ข้างหู ต้นแทบขาดสติ รีบควานหาที่จุดไฟฉาย แต่พอเปิดออกมา ร่างนั้นก็หายไป ทิ้งไว้เพียงพื้นห้องที่ยังเปียกชุ่ม จากคืนนั้น ต้นไม่อาจนอนหลับได้อีก เขาได้ยินเสียงกระซิบตามติดทุกแห่ง บางคืน เสียงนั้นลอยมาตามลมหน้าต่าง ถ้าไม่ช่วย หนูจะเอาพี่ไปอยู่ด้วย ต้นเริ่มทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ร่างกายอ่อนเพลีย เหมือนไม่ได้หลับหลายคืนติดกัน ใบหน้าซูบซีด เหมือนถูกสูบพางออกไปทุกวัน เพื่อนบ้านที่เห็นถึงกับพูดว่า หน้าเอ็งเหมือนศพจมน้ำขึ้นอืดเลยว่ะ สุดท้ายเขาตัดสินใจไปหาหลวงพ่อที่วัดกลางหมู่บ้าน หลวงพ่อเป็นพระแก่ที่ชาวบ้านเลื่อมใส เชื่อกันว่าท่านมีวิชาแก้ของและปราบผีได้ เมื่อฟังเรื่องราวทั้งหมด หลวงพ่อหลับตานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยเสียงต่ำว่า เอ็งถูกผีตายโหงเกาะติดเข้าแล้ว มันยังอาฆาตและรอคนช่วยออกจากความทุกข์ แต่เอ็งดันไปเจอและรับมันขึ้นรถ วิญญาณเลยตามเอ็งมา ต้นถามเสียงสั่น แล้วผมจะทำยังไงครับหลวงพ่อ ผมไม่ไหวแล้ว หลวงพ่อจึงมอบตะกรุดเล็กๆให้ และสั่งว่าให้พกติดตัวตลอด อย่าได้ถอดออกเด็ดขาด พร้อมทั้งจุดเทียนทำพิธีเรียกวิญญาณที่ศาลาท่าน้ำในคืนนั้นเอง เมื่อถึงค่ำต้นกับหลวงพ่อไปยังท่าน้ำต้องห้าม กลางความมืดเงียบงันเสียงจิ้งหรีดขาดห้วงเหมือนถูกกลบด้วยแรงอาฆาตบางอย่าง หลวงพ่อจุดเทียนและสวดมนต์ ทันใดนั้น ลมแรงก็พัดวูบ น้ำในแม่น้ำปั่นป่วนเหมือนมีใครหลายคนกำลังตะเกียกตะกายขึ้นมา ต้นขนลุกซู่ เมื่อเห็นร่างหญิงสาวเปียกโชกค่อยๆโผล่พ้นน้ำขึ้นมา ตาแดงฉาน จ้องเขม็งตรงมายังเขา เสียงแผ่วกระซิบลอยขึ้นมาอีกครั้ง ช่วยหนู ช่วยพวกหนู หลวงพ่อเร่งสวดแรงขึ้น แต่ไฟเทียนกลับสั่นไหวเหมือนจะดับ
ไฟเทียนที่หลวงพ่อจุดไว้เริ่มไหววูบจนเกือบดับ เสียงสวดมนต์ดังต่อเนื่อง แต่คล้ายจะสู้แรงโกรธเกรี้ยวของผีตายโหงไม่ไหว น้ำในแม่น้ำพลุ่งพล่านราวกับมีฝูงคนจำนวนมากดิ้นรนอยู่ใต้น้ำ ต้นมองไปยังผิวน้ำแล้วเห็นเงาร่างหลายร่างโผล่ขึ้นพร้อมกัน ไม่ใช่แค่หญิงสาวคนเดียวอีกต่อไป แต่เป็นทั้งชายหญิงเด็กผู้เฒ่า ทุกคนสภาพเปียกโชก ร่างซีดเขียว ตาลึกโบจ้องมองเขาเขม็ง เสียงหลายเสียงประสานกันก้องกังวาน พวกเรายังไม่ไปไหน พวกเราอยากขึ้น พวกเราอยากมีชีวิต ตนตกใจจนแทบล้มทั้งยืน เขาได้แต่หลบอยู่ข้างหลวงพ่อ ผู้ที่ยังคงสวดมนต์เสียงเข้มแข็ง แต่ร่างกายของท่านก็เริ่มสั่นไหวเหมือนรับแรงกดดันมหาศาล
บรรยากาศรอบๆกลับมาสงบเงียบ ราวกับปลดปล่อยบางสิ่งออกไป หลวงพ่อถอนหายใจแล้วบอกว่า หมดเวรหมดกรรมกันแล้วนะโยม ยังมีวิญญาอีกมาก โยมอย่าลืมทำบุญอุทิศไปให้ทุกครั้งที่ผ่านเถิด ต้นนั่งตัวสั่น กราบหลวงพ่อทั้งน้ำตา รู้แล้วว่าตนรอดมาได้เพราะบุญเก่าและความเมตตาของพระ แต่ในใจเขาก็ยังคงหวัดหวาด เพราะรู้ว่า ผีตายโหงไม่เคยหายไปจากโลกนี้ เพียงแต่รอวันที่ใครสักคนจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป